ออกไม้ครับวันนี้ ลาบปลาคอไง
ออกไม้ครับออกไม้ นี่ออกไม้
พ่อกันอยู่ไหมครับ ขับรถไปไม้ก่อน
อยู่ในใน ใกล้ฮอดแล้วครับใกล้ฮอดแล้วใจเย็นครับ
ฝากถึง
จักหน่อยจักหน่อย
ฮะ
ฝากถึง เอฟ ซี เนี่ยบอกเขาใส่เบ็ดนี่เบ็ด
ครับนี่เบิ่งเริ่มเป็นครับซับนี่ก็ได้กินแล้วครับ
แปดเข้าหลังกันแล้ว
ไปดิ
บรรยากาศครับเนี่ยกำลังใกล้ฮอดไม้แล้วครับ นี่ครับไม้ น้ำก็ขาวไปแล้วครับ นี่แหละครับไม้ ไม้ อจอครับ ไม้ไม่ใหญ่ดอกเบ็ดสามสิบสี่สิบลังกับพ่อได้ใส่อยู่ครับใส่เต็มพอดีเนี่ยครับไม้ ไม้สวยๆครับไม้ฟ้าครับ อ่านี่ครับ นะครับไม้ไม้ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดปลาคอครับเขาลอกไม้ครับ เปลี่ยนไม้ลายฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับ สองฝั่งเลยครับ ไม้สวยๆครับ เป็นไงสภาพไม้เสียโอ
โอ้ยมือใหม่มือใหม่
มือไม่อ๋อ ปกติถามเสี้ยนใหญ่เขา เป็นไงครับสภาพไม้มือ
ไม้เด็ดไม้เด็ด
เอาทาเลยละมื้อนี้ เขาหลอกคว้างมาอีกต่างหากบรรยากาศก็ดีครับ
เปิดพักตบออกนี่เอามือนี้ก่อนนี่นี่เอาจากสองหลังนี่ ให้พักตบจาก ป้าหนึ่ง ครับ <coughs> โฆษณาเนี่ยเพื่อนน่าจะมีโฆษณาเด้อ ได้เงือยังไม่ใส่ในหมดเนี่ย
นี่มีเงียปลาหมึกครับก็ ขี่กระเดียนบ้านเฮานี่แหละ
เงือขี่กระเดือนครับเนี่ยเงือขี่กระเดือนเงือเงือขอบจักรวาลเขาจะว่า ขอบจักรวาลขี่กระเดือนขี่กระเดือนครับ
สูตรเดิมสูตรเดียว
เงือปลาหมึกครับ เจียวเป็ดเงือปลาหมึกก่อน
ครับปลาหมึกปลาหมึกก็ต้องตากแดดเดียวนะครับ
ปลาหมึก
บอกสูตรไปเลยเผยสูตรไปเลย
บอกสูตร เอาสูตรปลาหมึกแตกตากแดด แดดเดียวว่าครับแดดแห้งๆ
ขอเบ็ดกูกินสนิมว่ะ
มันเบ็ดเลยตอน ขอสมันติดดูนี่
ว่าทำได
ขออีกสองรอบเออจะปลาเล่นดึง
โอ้ยแบบเด่นกี่ดูเนาะ สิใส่ดูเบิ่งใส่เบ็ด
ไหนลงลุยครับ
ใส่น้ำมันนี่บ่
เออคุณดึงฟักตบหวังอีกกิน
งั้น ยักเงียงก็ได้
ใส่เหงื่อก่อนบ่
นั่น
เอาวิธีการเกี่ยวขี้กระเดือนให้มึงเนี่ย นี่เหงื่อขี้กระเดือนครับ
แต่เสียบเลยวะ
ไอ้คุณแพ้เรากินเมื่อเด้ขี้กระเดือนบ่หีมันหิงเดียครับ คนผู้นี้
<laughs> เบาไป
โอ้เบ็ดจนเขาฉีดน้ำมัน
บุเลียเสือดูดพร้อมเด้อบอกไว้ก่อน
นี่เซียนโอครับเซียนมือใหม่
มือใหม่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 ฮัดครับ
เกี่ยวกันอีก เดี๋ยวไปรุ่นตอนไส้น้ำกันครับเดี๋ยว ยังเงยอยู่บ่กัน กำลังใส่ครับใส่เบ็ดเบ็ดป้อมครับเบ็ดป้อมกับเบ็ดลักผสมกัน เบ็ดป้อมก็มีอยู่ประมาณจักเศร้าป้อมนี่แหละเบ็ดลักก็ ประมาณสิบสิบลังได้อยู่ เรียบร้อยครับหลังแรก นี่ครับมุมหนึ่ง เอา ปลาตอดแล้วครับทางนั้นปลาดุกบ่
รู้ก่อนวะ
ปลาดุกตอด
ฮะ ปลาดุกมีอยู่บ่ ปลาดุกน้ำ
เอาใส่กันครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เบ็ดใส่เพิ่นกัน เดี๋ยวจะเดี๋ยวอัปเดตอีกครับ กำลังใส่เบ็ดอยู่ ลงมาใส่ครับเนี่ย เบ็ดปลอมธรรมดาครับเดี๋ยวหกเล็กน้อย บรรยากาศดีครับไม้ นะครับอีกผ่านโอครับผ่านโอใส่ผลครับ ไปคนละทางครับ เดี๋ยวมาจอดกันอยู่ จุบปลานั่นก็ครับนี่จอดอยู่ปลานี่
ผีเอาผมมาขาแล้ว
ไกลแล้วครับเวทยังอยู่ สามหลังสามหลังก็ใส่หมดแล้วใส่ท่านเหมือนครับไม้ไก่คุณนะ
เยอะเยอะ
หลายไม้ เดี๋ยวไปเสียไปน้ำเลยนี่
เรียบร้อยครับ
เบ็ดได้หลัง
สามสิบสามสิบสามสิบหลังละมั้งสามสิบสามหลังดิ
อ่าเราลุ้นพร้อมกันครับ
ฮะรอรุ่นพร้อมกันครับมือแรง พอกันไหม
เก็บขึ้นได้บ้างยี่สิบนี่ละ
เบ็ดสามสิบหลังอีกกู้ขึ้นนะมันเหลืออยู่มันยี่สิบหลังเลย โอ้ขาดทุนขาดทุน
ที่เหลือเห็ดไหม
จำเพชร
ขายอยู่ป่ะ
ยามเบ็ดนะครับ รอบนี้ยามเบ็ดครับ
รอบประมาณสองทุ่ม
รอบสองทุ่ม ก็จะยามสองรอบนะครับ มีรอบสองทุ่มก็รอบสามทุ่มนะครับ
เงียน
ยามเองหรอสองทุ่มจ้างก็ไปก็ยามรอบก็สามทุ่มแล้ว
เออ
เอาก็ย่างกลับบ้านเลยก็รอบสามทุ่มพอดี
ไปครับ จำเป็นน้ำกันครับ โอ้ยลืมเลยวะลืมใส่เกือบบุตรเฝ้า
โอ้ยใส่กับลงคือเราเลยสิเอ้ย
เซียน ขุนแผนครับเซียนโอครับมื้อนี้
โอ้หัวทิ่มแล้วที
เอา
โอ้
ใส่มึงป่าไปห้องโอ้
แปลงหน้าละพี่
หัวทิ่มไม่ได้เลย
มีขาวอยู่
มีอาการครับมีอาการ
มีอาการครับมีอาการอยู่
เฮ้ยนี่ อ้าวมีอาการครับลังเดียว
ขาด
เบ็ดขาด
คอยเงี้ยวะฮะ
เบ็ดล่าเลยวะ
คอยเงี้ยวะ
โอ้ย
เบ็ดล่าครับ
โอ
ใส่น้องเบ็ด้
พลาดพลาดพลาดมือนี่พลาด่
นี เบ็ดหักเลยครับใช่ละ
โอ้ย
เสียดายเสียดายเอาม้วนอันนี้ไว้ ไว้ย่างเบ็ดใช่ไหม เบ็ดล่าเลยวะ
โอ้เกินไปอุ้ย
โอ้
วัวปลาควาตัวนี้เลยนี่
นี่ละนี่ละเนี่ยตัวนี้เหรอครับว่า
เออ
เมียมันนี่ละโอ้ตัวนี้เติบรุ่นสองโลละ บ่ได้ว่าใหญ่ไปก่อนแล้ว โอ้ผาดผาด มาใส่ถุงไว้เนี่ยโอ้ย น่าเสีย
อุ้ยเบ็ดอีกเดี๋ยวนึงเห็นไหม
หมดแล้ว
โอ
โอ้เสียดายวะนี่ละแม่ลูกควากอย่างไรนี่
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู ตรงนี้เนาะครับผมเนาะ ใจเย็นตอนนั้นใจเย็น
เอ้ย
โอ
หลังแรกก็เหี่ยว้แล้วครับเบ็ดล่าครับหลังแรก
ยามเป็นนี่หัน
อย่าไหมเนี่ย ดากสีเพิ่งเงื้อปากควายงี้ ขาดซ้ำเบ็ดเบ็ดหักเอาซื้อซะ รอดบ่ละเบ็ดอ่ะ
ไอ้เงี้ยมันเนี่ย
ไปที่ละตัวป่ะ กินตั้งเวียนไม่ได้ปลาควายว่าไง ฮะ
นี่ได้ใช่ป่ะ
บ่พุ่นพุ่นพุ่น
บ่บ่
<coughs> มีรังเดียวอาการรังแรก รังนี้เป็นไงรังนี่
หัวทุบตายอยู่นี่
อ๋อหัวซุปอยู่พี่น้อง
เหี้ยอยู่เอา
อยู่บ่ อ๋อปลาคอวัดหนึ่งไว้สิปลาคอนั่น
มีแต่ กูดึงกูดึงให้
ฮึ มันโคตรลงน้ำไอ้ปลา ลงแห้งโพดปลาเตือน
ไปยังวะนี่แมงแท้
ตัวนี้บ่
นี่ห้างใช่ปะไปยังวะ
ปลาคอบ่
โอ้ซ้ำแขนกูคุณ
ดิ้นบ่โดนนี่
มันไม่ดินวะ
เรียบร้อยตุย
ซ้ำแขนคุณไหม ไม่เดียวได้ล่ะ โอ้
มาแล้วครับปลาไหล
เดี๋ยวกลับมาเด้อ
เออ
เบิ่งกูได้สิ
ขอหน่อยติ
โอ้
โอ้ตัวสำแขนมั้งครับ เอาเดี๋ยวมันมัน
มันมันตายแล้วจบเลยเราไปยังเฮา
ตายแล้วครับปลาไหลไงไปเมื่อหลังต่อไปครับ
หลายคน แม่งกินเลิกเถอะวะ
เอ๊ ขอหน่อยครับ มากันทำไมนะครับขอหน่อยทำของเจ้าของ <coughs> มีอาการได้แล้วครับลังนี่เซียนโอ อ๊บ
เห็นละ
เฮ้ย
นี่เราว่าสิถือปลา
โอ้ปลาหลาดนี่นะ
เออมึงถือปลาหลาดมึงนี่ละ
อ๋อมีอาการครับเซียนโอจัดการแล้วครับ ดึงนี้แต่ปลาไหลแล้วนี่ ดึงวะ
หลุดจัดเลย
ตายแล้ว เสี้ยนเปรียบเลยแต่ปลาข้อหน่อยครับ
เออปลาไหลอีกแล้วละสี ซอแขนนี่ละ
อ่า
อืม
สูสีครับ
โอ
กับตัวแรก้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
มาทานครับมาทาน
ขอท้ายอยู่เสี้ยนโอ ใส่ถุงกันครับ <coughs> ใส่ถุงครับโอ้
โอ้
ตัวใหญ่เติบ
ไปเอางานก็
ไปหลังต่อไปครับ
ไม่ได้ทางกัน
เป็นไง <coughs> เป็นสองตัวแล้วครับปลาไหล ตัวซ้ำแขนนี่แหละมาหาเส้นโอครับเส้นโอว่ามีอาการมาสั่นหลังที่สาม
อ๋อกันอีกเดียวกันอีกเดียว
อึ๊บ ตายน้ำตื้นบ่เงือปลาไหลนี่
เดี๋ยวไปน้ำตื้นไป
มีการครับดักเงื่องครับปิดป้อมครับ
มันก็ติดนะ หนาเลยนะ
เหมือนสายเงามันส่งไปเลยดิปลาไหล
โอ้ปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาไหลครับ
ตัวนี้ว่าปลาไหลดอก กดยิ้ม
โอ้
กดยิ้ม
จะลูกมันอยู่ ว่าปันได
เอา
หมุนเขาได้ปะหมุนเสื้อเขาเนี่ยมันยุ่งกัน
ไว้มาผมจะหมุน เดี๋ยวเราเลยครับ
นี่ไปทางนั้น
ไปว่าอะไรดอกเป็นเรื่องเฮ้ย
หลุดครับ <coughs> ดึงเอาพากันเฮ็ดเบ็ดเสียผู้ด้านหลังแล้ว ป้อมขวดน้ำใหญ่ดิแต่บ่เห็น มีอยู่ดิขี่เดินหามึงดี ใส่เบ็ดต่อครับ เอาละครับ
มาแรก ว่าหันนี่เอาแก่นายเนี่ยอันอันนี้มานี่กูใส่ได้เนี่ย
ฮะ เออเห็นทองแล้ว
โอ้เอาใครอยู่ใครอยู่
โอ้ ฟังขาปลาอะไร
ปวดตัวเนาะ
ปลดได้บ่ปลดได้ก็บ่ต้องปลด
ไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนปวดเราก็ใส่ตัวสิไหม
สูง อืม
ปวดแต่ว่าใหญ่ใหญ่มองไม่
จับมือกันนะจับขึ้นกล้องไง นี่ครับเส้นคุณแผนครับ
ครับผมนี่ละ
นี่ ไซโล่ครับ
โอ้ยแก่หนานะแม่ว่าหันได้ตัวทอยยังนี่
มันได้ตัวข้อหน่อยซ้ำพ้องจะคว้างกันนะครับ
แม่งเขียวคมเถอะสิ
พี่
หึ
เฮ้ยเป็นตุ่มมา
ถืออีกแล้ว
นี่ก็
เด็กจะเป็นตุ่มๆเลยยังไง
เอาตัว เอาไง
จงมาซื้อกันแล้ว
ไปก่อนไปเบิ่งก่อน
แม่งพอออกว่ะโอ้ปลดนี่ก็ดูว่ะ แถวแม่งแล้วชิบหายเลยว่ะ
เมื่อจับสองคน ขามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งครับ บอมีอาการ นี่ได้หาแต้มแล้วครับปลาไหล สี่ปลาข้อสอง
อุ้ย โอ้คือมาทานใช่ปะ ตายน้ำตื้นอีกแล้ว
รู้สึก
เฮียต่อเอาย้ำลงไปเลิกก็นี่โอ้
เมื่อ หัก เดือดร้อยเองเล็งก็ครับ
ขวดนี่แมนบ่วะขวดนั้นบ่แมนขวดนี่แมนบ่วะ
บ่แมนพูน เห็นไหม
ฮะ นี่ ถือ อืมอยู่นี่เบ็ดขั้นบัด
ขั้นจะเสียบนี่
อ้าวชิบหายแล้วเสียกูว่าแล้ววะ กัดนี่เหนียเลย
ฮึ ดูด้วย โอ้ครับ มีอาการครับ
รู้หมดพัน
บ่ถือก บ่ถือก
บุด
เออ พุ่นไปเบิ่งเบ็ดล้างพุ่นน่ะ
จะไปหาเบ็ดตั้งมันดู
เฮ้ยเบ็ดหักมาเสีย
ฮะ
เบ็ดหัก
โอ้
เนี่ยว่าเบ็ดคือขี้ไล่เหรอวะ
เอ้ยโตอยู่นี่
นี่จะทะเลาะบัดนี้
โตโต
หมดไป เบ็ด <coughs> จบผลงานครับ
หิน
ยามแล้วเหรอครับ
โชว์ไปช่อนใหญ่ดิ
ผลงานครับอ้าวปลาคอตัวนี้ตัวใหญ่อีหลีครับบ่หลุดแต่สองโล
ปลาคอไอ้คุณแผน
เบิ่งนะครับอ้อโอ้โอ้หามเอ้ย
กำหัวกำหัวมิดหาง
อืม
กำหัวมีทาง
น้ำบกวูบเลยป่ะ
เอาผลงานไหมครับ ผลงานไหม
เอ้ยบกเลยเหรอ
น้ำบกเลยไหม
บกเลยบกคอตัวนี้
อัน เสีย อันผู้ใดก็ถามมาสร้างปลาไหลในสองเขียด
เออ
ฮะ
อะไรอะไร
เออ
เออเบิ่งดูเนี่
โย
เบิ่งเด้อ่
ย
เบิ่งเด้ออะไรเด้อ
เตรียมใจแล้วครับอะไรครับ
ครับ เตรียมใจด้วยครับอะไรเด้อ
ไปใกล้ๆเด้อติถ่ายรูปปิดไฟจาก นึง เออ
อะไรครับเตรียมใจด้วยครับอะไร
จับคนอีกบ่เห็นจับคนอีก
กูต้องหาดินี่
เออ นี่อ่ะ
อยู่ไกลกันเถอะวะเขาซูมตัวเออเขาซูมหาเลย